อุ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
คุณเฟย์
ตกใจหมดเลยเมจิมัน ตุ๊กผีตู้เย็นทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นไม่นอนเลยเนี่ยฮะ
หิว กินด้วยกันไหม
อืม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 
หืม ป้อนเหรอ
เดี๋ยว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 เรามากินแบบ
ฮะ
special ดีกว่าไหม
เล่นอะไรแผลงๆอย่างเงี้ย
เอานะ นะ
หืม เอ้ยเอ้ยดีๆนะคุณเฟย์
ก็นี่ไงอร่อยนะกินกับวิปครีมอ่ะ
อ๋อเหรอ
กัดก่อน
อ๋อคุณเฟย์ คุณเฟย์ ทำไมเล่นอย่างนี้ล่ะ จะเอาอย่างนี้จริงๆใช่ไหมฮะจะเล่นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมคุณเฟย์อืม
ฮะ อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
เฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้ฉัน
ย์ ไม่ต้องทำให้คุณเฟย์หิวนมไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเฟย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเฟย์
โอ๊ยเย็นเมจิ
เดี๋ยวคุณเฟย์ อยากจะกินใช่ไหมมาวิปครีมด้วย
เมจิ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วเมจิ
วิปครีมด้วยนี่ไงล่ะนี่นี่อยากจะกิน อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ
อะไร
แบบ special ยังไม่อร่อยอ่ะเอาเงี้ย
เอายังไง โอ๊ยเมจิโอ๊ยจะกระจิ
ไงล่ะ ขาวข้นหวานมัน อร่อย สู้พี่ไหวไหมฮะไอ้น้องสู้พี่ไหวไหม
ไหวสิจ๊ะ